สวัสดีครับคุณผู้ชม Container Showcase วันนี้ผมขอพามารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ที่ดัดแปลงเป็นบ้านพร้อมห้องน้ำภายในมีรายละเอียดกันอะไรกันบ้างนะครับ ผมพามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต กว้าง สองเมตรสี่สิบสี่ ยาว หกเมตรหกเซน สูง สองเมตรหกสิบ เคลียร์นอก ตัวตู้เนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์เกรดส่งออก แล้วก็นำมาดัดแปลงโดยการขัดสนิม พ่นสีรองพื้นแล้วก็พ่นสีจริงของ ที โอ เอ อย่างสีตัวนี้จะเป็น ที โอ เอ จี ห้าหกแปด ครับ ของกริปตันเลยนะครับ ตัวตู้มี หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่างตามโปรโมชั่นเลย แล้วก็จะมีห้องน้ำภายใน ผมพามาดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนครับ ตัวตู้เนี่ย จะเป็น หนึ่ง ประตูขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จำนวน หนึ่ง ชุดพร้อมลูกบิดของเยลให้เรียบร้อยหมดแล้ว หน้าต่างบานเลื่อนสลับพร้อมตัวกันสาดอย่างที่เห็นครับ เผื่อกันน้ำเข้าขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร จำนวน หนึ่ง ชุด อันนี้ต่อ test ไฟอยู่นะครับ เพื่อเตรียมส่งลูกค้า power plug ผู้เมียสำหรับต่อไฟเข้าสาย ground และแท่ง ground ตู้สามารถสั่งเปลี่ยนสีสลับสีค่าหรืออะไรได้หมดครับ อย่างตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายใน เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดภายห้องน้ำกันต่อ อันนี้ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก พัดลมดูดอากาศภายในห้องน้ำฮาตาริ หก นิ้ว ด้านหลังมีหน้าต่างหนึ่งชุดขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร พัดลมดูดอากาศในห้องใหญ่ขนาด แปด นิ้วของฮาตาริ ฝาประตูตู้เดิมยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับ นี่คือถ้าเราเข้าจากด้านข้างก็จะเห็นเลยครับ ทำสีภายใน ที โอ เอ Krypton จี ศูนย์ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวพาดูรายละเอียดภายนอกอีกรอบครับ สีสามารถสั่งเลือกสีได้ของในแคตตาล็อกของ ที โอ เอ หรือสียี่ห้ออื่นสามารถทำได้หมดครับ จะค่าจะตัดขอบจะอะไรเพิ่มได้ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถจับสลับมุมย้ายได้หมดครับ ตามความต้องการและการใช้งานของทางลูกค้า นี่เนี่ย ตัวนี้ครับ นี่ฝาประตูตู้เดิม ประตูตู้เดิมของตู้ยังสามารถเปิดได้ ส่วนประตูใหม่ที่ใส่เข้าไปก็จะมี สายยูให้เรียบร้อย ลูกบิดเรียบร้อย แล้วก็กันสาดให้ครบแล้วครับ มาดูรายละเอียดภายในกันบ้างครับ ภายในที่บอกทำสี สีขาว ที โอ เอ จี ศูนย์ศูนย์เจ็ด หน้าต่าง สอง ช่อง พื้นปูกระเบื้องยางลายไม้หนาสองมิลของแมส ระบบไฟฟ้าเข้ามาดูที่ตัว ปลั๊กเมื่อสักครู่ที่ power plug ตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็เข้ามาที่ตู้ควบคุมของช้างพร้อม main circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก ตัวนี้มีสลับเผือกเครื่องปรับอากาศให้เรียบร้อยแล้วครับ ปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic ครับ สายไฟในตู้ทั้งหมดใช้เป็นของยาสกิเดินในท่อครับ หลอดไฟเป็น แอล อี ดี ที แปด ของ Philips จำนวน สอง หลอด ยี่สิบ วัตต์ ประตูทางเข้าก็จะมีตัวสวิตช์ปิดเปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ปลั๊กคู่กาวลงมาตรงนี้ หนึ่ง ชุดครับ อย่างที่เห็นครับ มาดูส่วนของห้องน้ำบ้างครับ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำเป็นผนังกั้นใหม่เลยนะครับ ผลิตมาใหม่เลย เหล็กพับใหม่ แล้วก็มีสวิตช์สำหรับทางเข้า เป็นสวิตช์ปิดเปิด มี test ไฟเรียบร้อย test น้ำเรียบร้อยครับ ในห้องน้ำก็จะมีตัว อย่างที่เห็นครับ เริ่มมาจากพื้นก็จะเป็นปูกระเบื้อง สามสิบคูณสามสิบ สีขาว สามารถระบุสีได้นะครับ สุขภัณฑ์คอตโต้ อ่างล้างหน้า เคาน์เตอร์ พร้อมกระจกเงา พัดลมดูดอากาศ ฮาตาริ หก นิ้ว หลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด ยี่สิบ วัตต์ ของฟิลิป ฝักบัวอาบน้ำ ที่ใส่สบู่ ที่ใส่ทิชชู่ ฝักบัวชำระ ปูขึ้นกระเบื้องที่ปูขึ้นหนึ่งแถวครับ ราวแขวนผ้า ประตู ยู พี วี ซี พร้อมช่องระบายอากาศ ระบบน้ำเข้าน้ำออก ฟอร์เดย์มีให้สองชุดครับ สามารถระบุตำแหน่งของประตูเอ่อขอขอโทษครับ สามารถระบุตำแหน่งของห้องน้ำได้ สุขภัณฑ์ภายในได้หมดครับ สีสามารถระบุได้ แต่นี่คือสีตัว standard ของตัวตู้ใบนี้ครับ ฝาประตูตู้เดิมสามารถเปิดได้แล้วก็ยังล็อกได้อยู่เหมือนเดิมครับ ตู้นี้จัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์ ที่เป็นตัวโปรโมชั่น หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่าง พร้อมห้องน้ำภายใน แบบไม่พ่นโฟมบุฉนวน เหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านออฟฟิศสำนักงาน ไว้ในสวนในไร่ ในพื้นที่เก็บของ หรือใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้ตามปกติครับ เพราะตู้คอนเทนเนอร์ค่อนข้างทนอยู่แล้ว ตัวนี้จัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์อย่างที่ผมแจ้งเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วแต่ออปชั่น สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official at sign Container Showcase หรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ในหน้าแรกสามารถดูรายละเอียดโปรโมชั่นส่วนลดราคาต่างๆ หรือติดต่อที่ฝ่ายขายเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมได้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ